ไท่เหอเตี้ยนอาคารที่มีฐานะสูงสุดและขนาดใหญ่ที่สุดในพระราชวังต้องห้าม ภาพ ไท่เหอเตี้ยนและลานหน้าพระที่นั่งที่เหล่าขุนนางแม่ทัพมาเข้าเฝ้า ไท่เหอเตี้ยน เรียกแบบไม่เป็นทางการว่า จินหลวนเตี้ยน เป็นอาคารที่ฐานะสูงสุดและขนาดใหญ่ที่สุดในพระราชวังต้องห้าม สร้างเสร็จสมบูรณ์สมัยราชวงศ์หมิง รัชศกหยงเล่อปีที่ สิบแปด คศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ขณะนั้นมีนามว่าเฟิ่งงอเทียนเตี้ยน ต่อมาในรัชศกเจียจิ้งปีที่ สี่สิบเอ็ด คศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง เปลี่ยนนามเป็นหวงจีเตี้ยนจนกระทั่งยุคราชวงศ์ชิงรัชศกซุ่นจื้อปีที่ สิบเอ็ด คศหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า จึงเปลี่ยนมาใช้ไท่เหอเตี้ยนจนถึงปัจจุบัน ภาพประกอบเนื้อหาพระราชวังต้องห้าม คำว่า ไท่เหอ หมายถึง ความผสมผสานกลมกลืนอันยิ่งใหญ่ที่สุด โดยจารึกอุดมการณ์การปกครองของทั้งราชวงศ์ชิงนี้ไว้เป็นภาษาจีนและภาษาแมนจู พระที่นั่งหลังนี้เป็นพระที่นั่งไม้หลังเดียวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาสถาปัตยกรรมจีนโบราณที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน เมื่อนับรวมชุดฐานแล้วสูง สามสิบห้าจุดห้า เมตรเทียบเท่าตึกสมัยใหม่ สิบสอง ชั้น หน้าไท่เหอเตี้ยนมีพื้นที่ สามหมื่น ตารางเมตร นับเป็นลานจัตุรัสในเคหสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งลานไม่มีต้นไม้ใบหญ้าแม้สักต้น จักรพรรดิทั้ง ยี่สิบสี่ พระองค์แห่งราชวงศ์หมิงและชิง ล้วนจัดพระราชพิธีสำคัญณไท่เหอเตี้ยนแอลลานหน้าไท่เหอเตี้ยนเช่นพิธีขึ้นครองราชย์ พิธีอภิเษกสมรสแต่งตั้งมเหสี ประกาศพระราชโองการให้แม่ทัพออกศึก ในวันคล้ายวันพระราชสมภพวันหยวนตั้นและวันตงจื้อ คนไทยเรียกเทศกาลขนมบัวลอย จะมีพระราชพิธีใหญ่จักรพรรดิรับคำถวายพระพรจากข้าราชสำนัก พระราชทานเลี้ยงแก่เชื้อพระวงศ์และขุนนางชั้นสูง และอื่นๆ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กองทัพญี่ปุ่นที่บุกจีนจนต้องการประกาศยอมแพ้พิธีรับคำประกาศยอมแพ้อย่างเป็นทางการของสมรภูมิภาคเหนือจีนก็จัดขึ้นที่ลานจัตุรัสไท่เหอเตี้ยนอีกเช่นกัน วันนั้นมีผู้ร่วมสังเกตการณ์กว่าแสนคน และเป็นครั้งสุดท้ายที่ใช้ไท่เหอเตี้ยนจัดพิธีสำคัญระดับชาติ จัตุรัสไท่เหอเตี้ยนแสดงถึงแนวคิดที่สำคัญที่สุดในงานสถาปัตยกรรมจีน ว่าความสำเร็จสูงสุดของการมีข้อจำกัดคือการหวนคืนสู่อ้อมกอดของความไร้ขีดจำกัด ลักษณะของลานกลางบ้านแบบดั้งเดิมของจีนคือตัวอย่างที่ดีประการหนึ่ง การมีอยู่ อาคารสี่ด้าน โอบล้อมความไม่มี ลานจัตุรัสขนาด สามหมื่น ตารางเมตร เป็นเพียงแค่พื้นที่ส่วนหน้าของไท่เหอเตี้ยนซึ่งตั้งอยู่บนชุดฐานสามขั้นเท่านั้นสิ่งที่กดทับสรรพสิ่งทั้งปวงแท้จริงแล้ว คือผืนฟ้ากว้างใหญ่ ซึ่งแบกรับไว้โดยหลังคาพระที่นั่งที่ดูราวโดนลมพัดจนบิดโค้ง ภาพ สีแดง ผนังกำแพง สีเหลือง หลังคา และสีน้ำเงิน ท้องฟ้า คือแม่สีทั้งสามสามารถผสมให้เกิดเป็นสีสันทั้งหมดทั้งมวล บนจานสี ในทางทัศนศาสตร์ การหักเหของแสงทำให้เกิดสายรุ้ง หรือแม้แต่กลายเป็นลำแสงที่ไม่มีสีใดๆเลยก็ได้ สวรรค์มองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ก็มองสวรรค์เช่นกัน การเข้าเฝ้าที่ท้องพระโรงจึงประหนึ่ง พิธีเข้าเฝ้าสวรรค์ลองจินตนาการดูว่าในยุคนั้นเหล่าขุนนางคุกเข่าอยู่เบื้องล่าง จึงไม่อาจมองเห็นว่าจักรพรรดิกำลังเผากำยานในติ่งสิบแปดใบและประติมากรรมทองแดงรูปสัตว์เช่นนกกระเรียน เต่าทองแดงขณะที่ควันกำยานลอยออกมาทั้งหมดนี้ค่อยๆลอยเลื่อนเคลื่อนขึ้นไปรวมกับเมฆขาวภายใต้แสงรุ่งอรุณที่สาดส่อง เหล่าขุนนางแหงนมองไท่เหอเตี้ยน แหงนมองโอรสสวรรค์ผู้รับองค์การสวรรค์ แหงนมองผืนฟ้ากระจ่างรอบกาย เมื่อพิจารณาในขอบเขตของพื้นฐานการออกแบบสมัยใหม่ ช่างสามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับการเลือกสีให้สัมพันธ์กับรูปทรง กล่าวคือหลังคาทรงกรวยมุงด้วยกระเบื้องเคลือบสีเหลือง ซึ่งสร้างความรู้สึกที่ก้าวไปข้างหน้า อาคารพระที่นั่งทรงสี่เหลี่ยมใช้สีแดง ซึ่งร้อนแรงดูเข้มแข็งและมีพลัง ด้านล่างของพระที่นั่งคือฐานสูงสีขาว ซึ่งมีแสงและเงาสีสันสว่างสวยงาม ปลุกให้จัตุรัสกว้างใหญ่แห่งนี้ตื่นจากความหลับไหล ภายใต้ท้องฟ้าแต่ละฤดูกาลของเมืองหลวงอย่างปักกิ่ง จนปัจจุบันยังไม่พบระบบการสร้างงานสถาปัตยกรรมที่ใช้สีแบบง่ายๆเช่นนี้บนพื้นที่ขนาดใหญ่แต่ใช้เส้นสีอันซับซ้อนเช่นนี้มาประคับประคองไว้ด้วย เมื่อองค์ประกอบทั้งสอง หลังคาและตัวอาคาร ยิ่งมีขนาดใหญ่แถบสีที่อยู่ใต้ชายคายิ่งส่องแสง แวววาว เคลื่อนไหวอยู่ภายใต้เงาชายคานั้น ทำให้หลังคาที่ดูหนักลอยสูงขึ้น ขณะเดียวกันนั้นก็ดึงรั้งไว้ให้อยู่ณตำแหน่งเดิม